คือจะบอกว่าโอ้ยแซ่บแซ่บเขามากินมันบ่แซ่บแต่ว่าคือเก่าอีก
กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องเผ็ดเผ็ด อืม
ไม่จำเป็น
บ่
ขอให้รสชาติกลมกล่อม
จานยุดว่าบ่จำเป็นเออ แล้วเพิ่นว่ามีหยังที่อยู่ในร้านเครื่องปรุงมันใส่ให้เบิดเพิ่นว่าอืม
มีก๊อกสองเนี่ยถ้าแซ่บ
เออฮะบ่
มามือใหม่พุ่นล่ะบ่ยากดอก
เออ อื้อหือ
เอาผักเอามี
อืม
มีผักสลงสลัด แคบหมูมาใส่คือ คนลาว ภาคไทยประเทศไทยอันภาคกลางเขาบ่ได้มีนะ
บ่มีอันเครื่องปรุงบ่หรือบ่มีหยัง
บ่มีบักเผ็ดบักเผ็ด
บ่
คือแต่เรานี่ล่ะ
เออ
ข้อยถึงถามคนไทยอ้าว
ทำไมมีเหรอติ
ภาคเออภาคอีสานมีพริก
อื
หยวกมีพริกอันนี้ด้วยเหรอเขาว่า
ม
อืมแล้วล่ะบ่เจ้า